หลังจากที่ชาวเน็ตทั้งหลายเบนเข็มมาโฟกัสแอฟทักษอรและนนกุลที่เดินมาคู่กัน ล่าสุดเผยอีกทุมของคลิปเห็นฝ่ายชายทำสิ่งนี้ให้แอฟบอกเลยแฟนคลับฟิน เรียกว่าเป็นข่าวร้อนแรงข้ามคืนเลยทีเดียวหลังจากว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบทิมพิธา โพสต์ภาพร่วมเฟรมนางเอกสาวแอฟทักษอรพร้อมหน้าลูกๆของทั้งคู่พร้อมแคปชั่นที่ว่า Good to see you today แถมฝ่ายหญิงยังตอบกลับด้วยว่าเช่นกันค่ะดีที่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วย ทำเอาแฟนคลับด้อมส้มและชาวเน็ตที่ตามเชียร์คู่นี้กรี๊ดลั่นสนั่นโซเชียลแห่กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์อย่างถล่มทลายชาวเน็ตแห่โฟกัสนนกุลเดินเคียงคู่มากับแอฟทักษอร แต่ล่าสุดมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอผ่านบัญชีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งที่ทำเอาหลายคนแอบสงสัย ซึ่งเป็นคลิปที่ทิมพิธากำลังเดินจูงมือลูกสาวน้องพิพิม โดยมีแอฟและน้องปีใหม่เดินตามมาข้างหลังอย่างห่างๆพร้อมกับพระเอกคนดังนนกุลที่เดินเคียงคู่มาด้วยจนทำให้แฟนๆ ถึงกับหลุดโฟกัสเลยทีเดียวซึ่งแอฟนนกุลได้มีโอกาสร่วมงานกันในละครเรื่องหารักด้วยใจเธอ ที่รีเมคมาจากซีรีส์จีน Find Yourself นนกุลถือผ้าพันคอให้แอฟทักษอรนอกจากนั้นยังมีอีกมุมของคลิปที่แฟนคลับสังเกตเห็นว่าหนุ่มนนกุลนั้นได้ถือผ้าพันคออยู่ในมือ ซึ่งเป็นของใครไปไม่ได้นอกจากของแอฟทักษอรทำเอาแฟนๆและชาวเน็ตต่างฟินกันอีกระลอกหนึ่ง นอกจากนั้นแฟนคลับหลายคนก็ยังได้ย้อนกลับแซวคำพูดของชมพู่ที่เคยพูดไว้ว่าหัวใจของแอฟ กำลังเป็นสีชมพูเพราะกำลังคุยอยู่กับหุ่มรุ่นน้อง แต่งานนี้จะเป็นยังไงกันแน่ก็คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาเผยเองดีกว่า